สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณ เจอกันวันนี้นะครับ แนวทางเลขไม่ควรเล่นประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แนวทางเลขไม่ควรเล่นก็คือเลขดับนั่นแหละนะครับนะ หลายๆท่านอาจจะ มีความคิดเห็นต่างเนาะนะครับ กองสลากเขาไม่ออกเลขดับนะครับ หลายๆท่านก็จะแย้งแสดงความคิดเห็นมานะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า ก็จะมี สมาชิกหรือท่านผู้ชมบางท่านหรือหลายท่านเลยแหละนะครับ ต้องการเลขดับนะครับ ไปตัด ออกจากเลขที่มีอยู่แล้วอยู่ในมือเนาะ บางท่านอาจจะกำเลขไว้ในมือหลายตัวนะครับ อาจจะสับสน ดังนั้นเลขดับ หรือเลขไม่ควรเล่นนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในงวดนี้ เลขไม่ควรเล่นผมจะแยกเป็นหน่วยเป็นหลักเป็นหลักเลยนะครับเนาะ ก็จะมีรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักสิบ กับหลักหน่วย ส่วนรางวัลที่หนึ่งก็จะมีหกหลักนะครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ผมจะ ทำเป็นเลข ครบทั้งหกหลักเลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งด้วย เพราะว่า ผมมโนถึงรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเนาะ เริ่มต้นที่หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง เลขที่ไม่ควรเล่นก็คือ มีอยู่สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สามสินะครับ สามนะครับ ท่านผู้ชม ต้องขออภัยในความ เฟื่อฟ้าด้วยนะครับ เลขสามนะครับ ห้า แล้วก็ศูนย์นะครับ หนึ่งสามห้าศูนย์ หากท่านใดต้องการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ลอตเตอรี่ใบไหนที่มีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขศูนย์อยู่หลักหน่วยนะครับ เลขตัวสุดท้าย ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เชื่อผม <laughs> นะครับนะ ต่อไปครับ หลัก สิบ ล่างนะครับ มีอยู่สองตัว โอเคหนึ่งเนี่ยดับทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับ แล้วก็เลขสี่นะครับ หนึ่งกับสี่ ก็ ท่านใดเป็นท่านผู้ชมใหม่บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณนะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับนะ ลืมแนะนำในช่วงต้นนะครับ และข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเผยแพร่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาคั่นกลาง เพราะว่าลืมออกตัวในช่วงต้นคลิปนะครับ มาต่อกันเลย หน่วยบนครับ หน่วยบนนี่มีอยู่สามตัวด้วยกัน ห้า ศูนย์ หกนะครับ ห้าศูนย์ หก สิบบนนะครับผม สิบบนมีอยู่สามตัวเช่นกัน เรียงเลยนะครับ เจ็ด แปด เก้า เอ่อ เจ็ด แปด เก้า นะครับ คือมันอยู่ในเลขคาดการณ์เด่นหกตัวด้วยนะครับมัน มันอาจจะไม่เด่นสิบนะครับอาจจะไปเด่น หลักร้อยหรือหลักหน่วยก็ได้เนาะมาดูกันหลักหน่วยออกแล้วกัน นะครับ มาดูที่หลักร้อยบนหลักร้อยบนนี่มีอยู่ ตัวเดียวนะครับคือเลขเจ็ด เน้นๆตัวเดียวเลย นะครับไม่ควรเล่น มาที่หลักพันนะครับอันนี้ มาถึงตรงนี้แล้วท่านใดต้องการที่จะข้ามวิดีโอนี้ไปนะครับก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันกับผมนะครับ <laughs> สามารถดูจนจบคลิปได้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไป หลักพันนะครับมีอยู่ ห้าตัวด้วยกันนะครับที่ไม่ควรนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าท่านจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเชื่อผม สอง ห้า หก ผมต้องดูโพยนะครับไม่งั้น ลืม แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน เลข อย่างที่รู้ๆกันเนาะมันมีทั้งหมดสิบตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ หลักพันนี่ ได้เลขดับมาเยอะสุดนะครับห้าตัว แล้วก็หลัก หมื่นนะครับ หลักหมื่นนี่มีอยู่สามตัว ห้า เจ็ด แปดนะครับ สุดท้ายหลักแสน หลักแสนมีอยู่สามตัวนะครับ สี่ แปด เก้า นี่คือข้อมูลเลขไม่ควรเล่นทั้งหมดนะครับนะ ก็ยกมาทั้งรางวัลเลขไทยสองตัวแล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งครบหกหลักเลยเนาะ ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV อาจจะสับสนว่า <laughs> ยกมาทำไมทั้งหกตัวหกหลักรางวัลที่หนึ่งนะครับ ฉันต้องการแค่สามตัวบนพอ <laughs> นะครับหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยพอนะครับนะ ผมต้องแจ้งให้ทราบตรงนี้ด้วยนะครับ ผมมโนและจินตนาการไปถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ ผมจะไปสังเกตที่หลักแสนนะครับนะ อันนี้ยกตัวอย่างฟังเนาะ ถ้าเลข ถ้าลอตเตอรี่ใบไหนถ้าผมอยากถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยลอตเตอรี่ใบไหนเลขตัวแรกนะครับคือหลักแสนเนี่ยสี่แปดเก้าเนี่ยผมจะไม่หยิบเลยนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยผมก็จะ เอ่อดูตามนี้เช่นกันแต่ค่อนข้างจะยากอะเนาะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมีแค่สามตัวเอง เลขมันจะติดเด่นแต่ละหลักเนี่ยมันมีแค่ตัวมีแค่ตัวเดียวที่ติดเด่นเพราะฉะนั้น วิธีการนี้นะครับก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับในการนำไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ หลักหน่วยจนถึงหลักแสนนะครับ มี สิทธิ์แค่ตัวเดียวเท่านั้นที่ติดเด่นเพราะฉะนั้น อย่างเงี้ยอย่างหลักร้อยเนี่ย ตามสถิติบอกว่าเลขเจ็ดดับแค่ตัวเดียวนะครับอีกเก้าตัวที่เหลือน่ะมันก็จะเด่นแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแปดตัวในเก้าตัวน่ะคือเลขดับ <laughs> นะครับ อันนี้ถ้าถ้าเลขเจ็ดเด่นหลักร้อยเนาะ คือ คืองามไส้เลยนะครับเพราะว่าเลขมีสิบตัวเนี่ย ยกตัวที่เด่นมาหลัก <laughs> มาหลักร้อยนี่ ก็ก็มาดูกันนะครับมันจะดับตามนี้ไหม เนาะโอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจแนวทางในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับหลายๆท่านที่ตามผมตั้งแต่แรกนะครับแรกเริ่มเดิมทีก็คงจะเข้าใจในแนวทางอยู่นะครับส่วนท่านใดเป็นสมาชิกใหม่ หรือถ้าผม พูดบรรยายอะไรให้เข้าใจยากฟังดูยากนะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยสามารถคอมเมนต์ติชม ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับยินดีที่จะนำรับคำติชม ไปปรับปรุงแก้ไขใน โอกาสหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ